สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาเลาะใส่เบ็ดกบนะครับผม ใส่เบ็ดกบน้ำนี่ครับผมน้ำทงไฮทงหน้าแหละครับผมมื้อนี้มาหน้าทงนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมจะใส่ไปน้ำหน้าลุงแล้วก็ลงไปหน้าผมทั้งลุม ลองเบิ่งนะครับผม ว่าจะเป็นจังใดเนาะครับผมหมายนี้ <laughs> กบก็อึดอยู่ดอกครับพี่น้องแต่ว่าก็ ลองเบิ่งเนาะว่ามันจะเป็นจังใด อากาศก็ร้อนเอานะครับผมช่วงนี้ก็ ฟ้าฮ้องอยู่แต่ว่าบ่ตกจักเทื่อนะพี่น้องอึมๆมาอยู่นะเอ้า ตอนนี้ก็5 โมงแลงแล้วครับผม มีเสียงฟ้า แต่ว่าแดดยังเปรี้ยงอยู่ครับผม กับมื้อนี้ได้เบ็ดมา25หลังนะครับผม เพราะว่ามาหน้าแล้วก็ถือว่าขุดเหยื่อน้ำเลาะ สระ มาใส่ เบ็ดกบน้ำมื้อนี้ลองเบิ่งนะครับค่าได้ปน ไปครับผมไปใส่เบ็ดไปลุยน้ำกันครับ ไปครับ โอ้เสียงฟ้าฮ้อง นะตกมาเบิง ฮ้องอยู่ประเทศใดนอล่ะพี่น้องเอ้ย โอ้ยฮ้อนคักฮ้อนเนี่ย นี่ครับผม สูตรนี้เลย เป็นจะมีกบอยู่ได้หรอพี่น้อง <laughs> จะมีบ่ เป็นจะมีกบอยู่นะ เสียบแบบ จัง ทน ครับผม ให้มันเล่นน้ำเครื่องหนึ่งเพราะอากาศมันร้อน <laughs> ครับพี่น้องเดี๋ยวผม จะลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตใส่ไปเรื่อยๆ ถามมาลุ้นมาเบิ่งผลงานกันครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ใส่น้ำให้น้ำหน้า สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม นี่ครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับ คืนนี้มีฝนตกมานะครับผม แต่ว่ามันก็ตกบ่โดนนะครับตกข้าวหนึ่งบ่แห้งปานใดซ้ำ แต่มันตกโดนก็สิอันนี้ ดีอยู่พี่น้อง นี่สังเกตว่ามันสิซุ่มสิหยังขึ้นมาจังหน่อย ป่ะครับกบสิกินเบ็ดเท่าบ่ล่ะ <laughs> มีกบบ่ล่ะ จ้ะ โอ้มีกบกินเบ็ดพี่น้อง นี่ เยืองยังคือเก่าเลย นี่ครับผม <laughs> บ่มีกบกินเบ็ด คือบ่ล่ะพี่น้อง <laughs> เงียบครับผม นี่ครับผม บรรยากาศดีเลยครับตอนเช้า พี่น้อง โอ้ย กว่าเขาแตกเอเล่เลย ปาดพี่น้อง โอ้โหตัวนี้สวย สวยเลยครับผมนี่ครับผม เอเล่เลยเอเล่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ครับโอ้โห แต้มสวยๆนะครับ ครับเอเล่เลย กว่าเขา นี่ครับผม ผมงาม สวยๆเลยครับพี่น้อง โอ้โหพี่น้อง สวยสวยสวยตัวใหญ่เลยครับกบเก่า <laughs> ห้อง อบเลย ห้องอบเลย นี่แหละ <laughs> กบไหม อันแต่ใหญ่คือ ส่วนใหญ่ก็ อันเด็กกบเก่าก็โอเคพี่น้อง ก็เขาหักเบิด นี่ครับส่วนใหญ่เหยื่อจะยั่งนะครับ นี่ก็เหยื่อยั่งครับ อาศัยกบเก่าอย่างเดียว <laughs> โอ้ นกเป็ดนกเป็ด เป็ด เบิ่งเลาะพุ่นครับพี่น้องใส่ไว้เลาะสระน้ำ เลาะสระน้ำ <laughs> กาได้กบ เก่ากบใหญ่น้ำสระ ฝนตกจังใดผมบ่มีน้ำจักหยด ฝนตกแต่ไม่มีน้ำจักหยดเลยพี่น้อง หลังนี้กัน เหยื่อให้ยังเก่าอยู่พี่น้องโอ้ ส่วนใหญ่เหยื่อจะยังนะครับ นี่ครับผม ผมเสียบเบ็ดปลาไว้นำพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวปลาค่อเสยเลย เบ็ดปลา ปลาคือจ่อยนี่ล่ะนะ เอาไปปิ้ง นี่ครับผม ปลาค่อ เสียบไว้เลาะใกล้ๆเบ็ดกบ เป็นตามีปลาในการอยู่ครับ โอ้ โอ้ย เขียดน้อย เขียดน้อยมาตอด <laughs> มันเบ็ดติ้งตีน เสียบเบ็ดปลาไว้นี่นำพี่น้อง เบ็ดปลาก็เสียบไว้นำ บ่มีครับ พี่น้อง มีหยังมากินกบเฮาบัดที่นี่ ป๊าด เบิ่งครับผม กบผม พู้นน่ะ ตัวใหญ่เด้พี่น้อง พี่น่ะ นี่ครับผม งูคือหยังมายองพี่น้องเอ้ย เบิ่งครับ โอ้ เสียดายเลย ยองจนมุ่นเบิด นี่ใส่แบบนี้ โอ้ย ตัวแฮงหายากอยู่ เอ้ย นี่ครับผม ออกจากสระนี่แหละกบ นี่ครับ มุ่นเบิด เอาบ่ได้แล้วครับ ครับ โอ้ เสียดาย เสียดาย หลังนี้บ่ถืก เสียกบไปหนึ่งตัวพี่น้อง หลังนี้คือยังคือเก่าวะพี่น้อง โอ้ มันจะมีกบใหญ่มานั่ง แต่เขียดหน่อยมาตอด นี่ครับผม บ่มี บ่มี เบ็ดปลาก็บ่มี ใส่ไว้จังซั่นล่ะพี่น้อง เบ็ดปลาลองเบิ่ง ข้าปลามันมาจากสระจากหยังเขาเจ้า พี่น้อง หลังนี่ โอ้ย คันเบ็ดเฮาเป็นแนวนี้วะ มีหยังบ่ล่ะ พันแนวนี้ โอ้ พี่น้อง โอ้โห มีปลาดุกครับผม โอ้โห นี่ครับผม โอ้ ยังใหม่ๆ อยู่นี่ โถ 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 โอ้ เพิ่งตุยใหม่ๆ ตัวนี้พี่น้อง เอา ได้การอยู่ครับ ปลากินเบ็ดอยู่ โอ้ โอ้ หลังนี้ก็พันเนี่ยพี่น้อง โอ้ นี่คือว่าเป็นตาอยู่ โอ้โห พี่น้อง มีตีงอยู่เด้ ตีงอยู่นะ พัน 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 โอ้โห อาจจะเป็นปลาช่อน ปลาช่อน ช่อนใหญ่หรือเปล่าพี่น้อง โอ้โห เดี๋ยวนะ เอ้ย โอ้ เฮ้ย สวย กำลังในการตัวนี้ บ่น้อยบ่ใหญ่ครับ โอ้โห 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 โอ้ มีปลาเสยไว้นะ เอา ได้การอยู่พี่น้อง ตัวงามอยู่ ส่วนเบ็ดกบเรา เบ็ดกบบ่มีครับ หลังสุดท้ายนะครับผม ใส่ทั้งกบทั้งปลาคู่กันไว้ ปาดพี่น้อง โอ้ มุนเอเล่ครับผม เบ็ดปลาแต่ว่าเบ็ดกบเฮาบ่มีแนวกิน เดี๋ยวพี่น้อง อยู่บ่ล่ะพี่น้อง คือมุนคักมุนแน่แท้ อยู่บ่ โอ้โห ช่อนใหญ่พี่น้อง โอ้โห ตาย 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 <laughs> นี่ตัวบักงามๆเลยครับพี่น้อง นี่ผมลองใส่ไปเบิ่ง โอ้โห ปลาตัวใหญ่เสย โอ้โห โอ้โห สวยงามพี่น้อง โอ้ หน้าเฮามีปลาเสยพี่น้อง นี่ โอ้โห ใส่สวยเลยครับ โอ้ ปิดท้ายด้วยปลาช่อนใหญ่เลยนะครับผมพี่น้อง จัดไปมันหมานเลยครับพี่น้องมื้อนี้นะ พี่น้องมาเบิ่งผลงานกันครับผม ผลงานเฮานี่ครับผม ปลาค่อตัวใหญ่เติบครับพี่น้อง แล้วก็นี่ปลาค่ออีกรุ่นใส่หนึ่งกบ ปลาค่อปลาดุกนะครับผม ได้ห้าโตนะครับผม <laughs> ผมใส่เบ็ดกบมันบ่ค่อยมีหม่องใส่ ผมก็เลยสลับใส่เบ็ดปลานำครับผม เอ้ย ได้การอยู่ครับพี่น้อง ได้การ ได้การ นี่แหละครับผม วิถีแบบบ้านๆเฮาเนาะ ใส่ไว้กับพอได้อยู่ได้กินอยู่ครับ เสียดายกบตัวหนึ่งก็สิรุ่นไล่ๆกับตัวนี้แหละ จักเป็นงูหรือเป็นนกงูยอง มุนเอเล่ อ่ะ ได้การอยู่ครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาใส่เบ็ดกบเนาะ ทั้งเบ็ดกบ แล้วก็ผมเสียบเบ็ดปลาไว้ลองเบิ่งนำ ก็เบ็ด 25 หลังใส่สลับกันไป นำตรงไฮ่ตรงนาเฮานี่แหละพี่น้อง ก็ถือว่าหน้าหนองเฮามีปลาอยู่พี่น้อง โอ้ ได้การอยู่ครับพี่น้อง มีแต่ปลาตัวใหญ่ๆเลยครับผม ก็ได้ปลาค่อปลาดุกนะครับผม ปลาค่อปลาดุก ตัวใหญ่ๆงาม ส่วนใหญ่ผมว่าปลามันบืดมาจากสระจากหนองเขาเจ้านี่แหละ ก็นี่แหละครับผม พอได้อยู่ได้กินครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ